สวัสดีค่ะ Topsibian หากใครเป็นคนรักรถ คงรู้ดีว่าเทคโนโลยีด้านยานพาหนะมีความล้ำไปไกลมาก รถบางคันนอกจากจะวิ่งฉิวปลิวลมเหมือนหายตัวได้แล้ว ได้ข่าวว่าในอนาคตอันใกล้ เราจะมีรถบิน และขับเคลื่อนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งมนุษย์ แถมดีไซน์โฉบเฉี่ยวเปรี้ยวซ่ารับโลกอนาคตอีกด้วย ว้าว จะมีพาหนะแบบไหนบ้างนะ ว่าแล้วก็ขึ้น Time Machine ไปพร้อมกันเลย The X Turismo พาหนะคล่องตัวอย่างมอเตอร์ไซค์ในอนาคตอาจไม่ได้จำกัดการใช้งานแค่บนท้องถนนเท่านั้น แต่จะบินได้เหมือนในหนังค่ะคุณผู้ชม โดยบริษัท เอ แอล ไอ Technology ประเทศญี่ปุ่น เปิดตัว The X Turismo Hover Bike แบบใหม่ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายใน และแบตเตอรี่ สี่ ตัว ขณะที่ด้านล่างเป็นฐานจอดคล้ายเฮลิคอปเตอร์พร้อมใบพัด สี่ ตัว สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้นาน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยความที่มันสามารถบินขึ้นลงในแนวดิ่ง จึงคาดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ในการเข้าถึงพื้นที่ที่พาหนะอื่นไม่สามารถเข้าไปได้ ส่วนมูลค่าก็ไม่มากมาย แค่คันละราวๆ ยี่สิบสอง ล้านบาทเท่านั้น ถึงตอนนี้จะยังไม่มีจำหน่าย แต่ถ้าเปิดตัวจริงๆเมื่อไหร่ ใครเงินเหลือก็อย่าลืมไปซื้อมาขับเล่น แล้วมาคอมเมนต์ให้เราฟังด้วยนะคะ Audi Skysphere รถยืดได้หดได้ไม่ได้มีแค่ในหนังเท่านั้น เพราะทาง Audi ได้ส่ง Skysphere มาทำให้ทุกคนว้าวกันแล้วจริงๆ หากกดปุ่มเลือกโหมด จี ที รถจะขยายพื้นที่ห้องโดยสารออกไปเองราวๆ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ขณะเดียวกัน พวงมาลัยกับคอนโซลหน้ารถที่เป็นระบบทัชสกรีนเท่ๆจะถอยเก็บเข้าไป และขับเคลื่อนเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ต รถจะหดลงมาในระยะเท่ากัน ความสูงของตัวรถจะลดลงประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร พร้อมกันนั้น แป้นเหยียบ พวงมาลัย รวมถึงแผงหน้าปัด จะยื่นออกมาให้สามารถขับขี่ได้ตามปกติ แถมเปิดประทุนให้ด้วยนะ เจ๋งปะล่ะ ด้านสมรรถนะ Skysphere ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าพลังงาน หกร้อยยี่สิบสาม แรงม้า ที่เร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาแค่ สี่ วินาที เดินทางได้ไกลสุดราว ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว แหม เห็นแล้วอยากไปกดตังค์มาจองเลย ติดนิดเดียว เงินในบัญชีน้อยไปหน่อยนะสิ Neuron อี วี วัน สิ่งมอเตอร์ไซค์ต้องร้องตู้หูกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เพราะนี่คือ Neuron อี วี วัน มอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตที่มาพร้อมกับความคลาสสิกจากทาง Newron Motor ประเทศฝรั่งเศส ตัวบอดี้ผลิตจากไม้ธรรมชาติแท้ๆ โดยมีให้เลือกหลายแบบตามความชอบ ทั้งไม้มะเกลือ โอ๊ก ซีด้าแดง และ White Ash เป็นต้น ที่สำคัญสมรรถนะยังสุดโหด ด้วยพลังเครื่องยนต์ไฟฟ้าสร้างอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาน้อยกว่า สาม วินาที และทำความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ไกลระดับ สามร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ในเวลาสั้นๆเพียง สี่สิบ นาทีอีกด้วย เจ๋งขนาดนี้ต้องกำตัง สองจุดห้า ล้านบาทไม่รวมภาษีไปซื้อแล้วนะ Lamborghini Terzo Millennio เทรนด์รถยนต์พลังงานไฟฟ้ามาแรงแบบหยุดไม่อยู่ แม้แต่ซุปเปอร์คาร์อย่าง Lamborghini ก็ยอมตกเทรนด์ไม่ได้ จึงต้องเปิดตัว Terzo Millennio รถสปอร์ตไฟฟ้าแห่งอนาคต ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสไตล์อวกาศ โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนแบบอิสระแยกในแต่ละล้อ ผสมผสานกับเครื่องยนต์ วี สิบสอง จนได้ความเร็วสะใจโกถึง แปดร้อยสามสิบแปด แรงม้า ขณะที่ตัวบอดี้รถนั้นผลิตจากวัสดุนาโนและคาร์บอนไฟเบอร์ พร้อมกับคุณสมบัติพิเศษที่ทางแบรนด์บอกว่าสามารถเรืองแสงในที่มืดได้ด้วย ขณะที่มูลค่าก็ไม่มากมายกะว่าจำหน่ายกันคันละราวๆหนึ่งร้อยล้านบาท และจัดจำหน่ายเพียง หกสิบสาม คันเท่านั้น limited ขนาดนี้ ใครเงินเหลือต้องมีแล้วค่ะ Aptera กำลังสงสัยกันอยู่ละสิ ว่าพาหนะตรงหน้านี้มันคืออะไรกันวะ รถแข่งก็ไม่ใช่ รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เชิง แถมรูปทรงยังโค้งมนแปลกๆอีก เฉลย มันคือรถไฟฟ้าสามล้อแห่งอนาคต ที่วิ่งได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือชาร์จไฟใดๆ แต่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไว้บนฝากระโปรงและบอดี้ของรถ โดยทาง Aptera Motors บอกว่า มันสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนได้สูงสุดวันละ หนึ่งพันหกร้อยเก้า กิโลเมตร ด้านสมรรถนะสามล้อสองที่นั่งก็ไม่ธรรมดา มีอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาที และยังทำความเร็วได้แต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่แรงบิดเป็นแบบเวกเตอร์ เพื่อให้เสถียรมากขึ้นในสภาพถนนขรุขระ ใครอยากมีไว้ใช้ คงต้องรออีกหน่อย เพราะได้ข่าวว่าเปิดจองแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็หมดไปแล้วเรียบร้อย เลสเบิร์ด ใครเคยเห็นจรวดบนน้ำไหมคะ ถ้ายังไม่เคยแล้วก็ แอดจะพาคุณไปพบกับเลสเบิร์ด เรือเร็วแห่งอนาคต ที่เห็นดีไซน์ปุ๊บ นึกว่าจรวดมาเองเลยล่ะ ตัวเรือมีความยาว เจ็ด เมตร กว้าง สาม เมตร โครงสร้างตัวถังทั้งหมดใช้วัสดุคาร์บอนผสานเส้นใยธรรมชาติ ทำให้มีน้ำหนักเพียง แปดร้อย กิโลกรัม เสริมด้วยเทคโนโลยีไฮโดรฟอยล์ วิ่งฉิวปลิวผิวน้ำราวๆ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะมันคือเรือยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ไม่ใช้เชื้อเพลิง แถมยังเสียงเบากว่าเรือยนต์ปกติด้วยนะ โดยทางผู้ผลิตบอกว่าตั้งใจผลิต อี วัน Series ออกมาเพื่อใช้แข่งขันเรือเร็วในปี สองพันยี่สิบสาม แม้ความเร็วและความดังจะไม่สะใจเท่า แต่อย่างน้อยก็ไม่สร้างมลภาวะกันแล้วกันเนอะ บี เอ็ม ดับเบิลยู Power Air Car เหล่าคนใช้รถใช้ถนนที่เจอรถทุกวัน ต้องมีคนคิดอยากให้รถตัวเองบินได้กันบ้างแหละ และฝันของคุณก็เป็นจริงแล้ว เมื่อทางค่ายวิชั่นจากสโลวาเกีย เปิดตัว Air Car รถยนต์สองที่นั่ง ที่แปลงร่างเป็นเครื่องบินได้ในเวลาไม่ถึง สาม นาที โดยเคลมไว้ว่ามันบินได้ระดับความสูง สองพันห้าร้อย เมตร ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากขุมพลังอย่างเครื่อง บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า และหากเปิดอากาศด้านบนแล้ว ก็สามารถกลับเข้าสู่โหมดรถยนต์ได้ภายในไม่กี่นาที แต่ได้ข่าวว่าตัว prototype รุ่นที่สองที่ตามมาติดๆนั้น ผู้ผลิตจะใช้รุ่นผลิตจริงจะใช้เครื่อง สามร้อย แรงม้า มีใบพัดแบบปรับได้ และทำความเร็วได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร เชื่อสิ นี่ถ้าวางจำหน่ายเมื่อไหร่ รับรองมีคนต่อคิวแน่นอน Geely Homtruck สำหรับคนขับรถบรรทุกที่ต้องส่งของไกลๆและต้องนอนพักบนรถอาจยิ้มออกมาได้แน่ เมื่อทางค่ายรถจีลี่จากจีน เปิดตัวรถบรรทุกแห่งอนาคตแบบใหม่อย่าง Homtruck ที่ดีไซน์ล้ำนำสมัย ด้านในมีทั้งห้องน้ำพร้อมฝักบัว ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และโซนครัวเล็กๆกระทัดรัดเอาไว้ให้ครบ เรียกว่าค่ำไหนนอนนั่นได้เลยไม่มีปัญหา ขณะที่การขับขี่ก็ไฮโซ มีทั้งแผงหน้าปัดดิจิตอลเต็มรูปแบบ พวงมาลัยมีจอทัชสกรีนแสดงข้อมูลจากระบบไฮด้าที่คอยตรวจสอบเส้นทางข้างหน้า และกล้องรอบคัน ส่วนพลังขับเคลื่อนจะมีทั้งระบบไฮบริดที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์ และไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งมาให้ แหม นี่ถ้าคนขับรถบรรทุกเห็นแล้ว คงอยากบอกเถ้าแก่เอารถคันเก่าไป turn มาให้หน่อยแน่ๆค่ะ Electric River Tram ธรรมดาเรือข้ามฟากหรือเรือโดยสาร ดีไซน์มักจะไม่ค่อยหวือหวาแหวกแนวเหมือนรถยนต์ แต่ถ้าเป็นที่รัสเซีย บอกเลยว่าเรื่องนี้ยอมไม่ได้ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ ศูนย์การออกแบบอุตสาหกรรมแห่งชาติ ได้ปล่อยรูปแบบเรือสุดล้ำนำเทรนด์สามสไตล์ ให้ผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงความเหนือชั้นไปอีกหลายระดับ โดยเรือแบบแรกมีดีไซน์ภายนอกที่เน้นความเรียบง่าย กว้างขวาง แบบสอง มีการดีไซน์ห้องกัปตันแยกออกจากห้องโดยสาร ใช้กระจกช่วยเพิ่มทัศนวิสัยดูล้ำสมัยมากขึ้น ส่วนแบบที่สาม ห้องกัปตันจะแยกไปอยู่ชั้นบน ทำให้ห้องผู้โดยสารโปร่งตากว้างขวางยิ่งขึ้น ที่สำคัญ เรือทุกแบบจะมีระบบนับจำนวนผู้โดยสารอัตโนมัติ รวมไปถึงมีอาหารเช้าไว้บริการ โดยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม พีคกว่าคือ รองนายกเทศมนตรีด้านคมนาคมให้สัมภาษณ์ว่า ชาวมอสโกอาจจะได้ใช้บริการเรือสุดล้ำนี้ในราวปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วย แหม ว่ามาสักขนาดนี้ ชาวโลกอย่างเราก็ต้องรอดูแล้วสินะ Mimic Electric Superbike หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ภาพยนตร์ไซไฟอาจจะร้องว้าวเมื่อได้เห็นหน้าตาของเจ้า Mimic Electric Superbike เพราะดีไซน์อย่างล้ำนำเทรนด์เน้นความโค้งมนเต็มพิกัด มีไฟ แอล อี ดี เสริมเป็นเส้นเล็กๆแบบมินิมอล ขณะที่แผงแดชบอร์ด ดีไซน์เรียบอยู่บนพื้นผิวของตัวรถ เท่แบบสุดขีด ส่วนไฟหน้าให้ความรู้สึกเหมือนหน้าตาของเสือดำ แม้รายละเอียดอื่นๆ ทางนักออกแบบยังไม่ได้เปิดเผยมากมาย แต่เท่าที่รู้คือตอนนี้ส่วนหน้าของมันยังหมุนได้เล็กน้อย ขณะที่รายละเอียดด้านเทคนิคอื่นๆนั้นกำลังพัฒนาและปรับปรุงอยู่ ดังนั้นใครเห็นแล้วโดนใจ ก็ต้องอดใจรอกันต่อไปว่าซุปเปอร์ไบค์พลังงานไฟฟ้าหน้าตาดีคันนี้ จะสามารถผสานเทคโนโลยีต่างๆเข้ากับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นจนสามารถใช้งานได้ดี แรง แซงทางโค้งจนตำรวจเรียกหรือไม่ Mercedes เอ วี ที อาร์ การเชื่อมต่อสมองกับมนุษย์เข้ากับเครื่องจักร เพื่อใช้การสั่งงานทางความคิดเป็นความพยายามของนักวิทยาศาสตร์หลายๆคน และหนึ่งในนั้นก็คือ Mercedes-Benz Vision เอ วี ที อาร์ รถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์อวตาร โดดเด่นด้วยดีไซน์เกจด้านหลัง สามสิบสาม ชิ้น ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามใจคนขับผ่านทัชแพดด้านใน ตัวพาหนะขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี บี ซี ไอ ที่นำคลื่นสมองของผู้ใช้รถผ่านอิเล็กโทรดที่ติดหลังศีรษะ มาเชื่อมโยงเข้ากับตัวรถโดยตรง ทำให้ผู้ขับสั่งการทำงานของรถผ่านความคิด เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ไม่เพียงเท่านั้น ยังเพิ่มลูกเล่นด้วยภาพวิวและกราฟิกขณะขับขี่ รวมไปถึงสามารถสัมผัสได้ถึงพลังธรรมชาติที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น สนามแม่เหล็กได้ด้วย ว้าว เจ๋งแบบนี้ ใครเป็นสาวกอวตารต้องมีสักคันแล้วนะ เอ โอ อี Electric Motorcycle เห็นดีไซน์แล้วรู้สึกคุ้นๆ แอบคล้ายมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างบ้านเราไหมคะ หยอกค่ะ เท่ๆแบบนี้บอกก่อนว่านี่คือ เอ โอ อี Electric Motorcycle มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจาก Mobility ประเทศนอร์เวย์ ที่จัดฟังก์ชันพ่วงข้างมาให้ ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระขณะเดินทางได้ ส่วนดีไซน์มาในรูปลักษณ์ที่เป็นเหลี่ยมจัด ให้ความดุดัน มีล้อหน้าขนาดใหญ่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ขณะที่ส่วนพ่วงข้างสามารถบรรจุแบตเตอรี่ได้ ช่วยเพิ่มพลังงานให้ เอ โอ อี Bike ขับเคลื่อนได้ไกลยิ่งขึ้น แม้จะยังไม่มีสเปครายละเอียดแบบชัดเจน อีกทั้งยังไม่ยืนยันว่าเวอร์ชันที่ผลิตออกมาจำหน่ายจะเป็นแบบนี้หรือไม่ แต่ไอเดียพ่วงข้างที่เพิ่มพื้นที่บรรทุก และกำลังไฟให้ขับขี่ได้ไกลขึ้น ก็เท่เหมือนกัน
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSibBox ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย